กรรมการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์เชิญชมการชกมวยคู่แรกได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับบริษัทนครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกนครปากเกร็ดนะครับสดจากบริเวณท่าน้ำปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่เป็นการเสนอผลงานเพื่อพี่น้องเยาวชน ของจังหวัดนนทบุรีโดยแท้ โดยได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานในการจัดการแข่งขันนายธนนท์เวชกรการนนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและก็ แม่ทัพใหญ่นะครับประธานจัดงานแข่งขัน คุณวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ด จัดให้ท่านได้ชมการป้องกันแชมป์ของสุริยันสองลุงวิสัยกับเฟอร์นันโดโอคอนซึ่งจะต่อยในคู่ที่2นี่เป็นคู่แรกครับไทยพบไทยก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นกับอธิวัฒน์ชัยยงยิมอุ่นเครื่องกัน6ยกด้วยน้ำหนัก114 ปอนด์ครับ
เป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นถือว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับกำลังจรัสแสงขึ้นมา ในศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกนครปากเกร็ดนะครับอยู่กันที่เวทีมวยชั่วคราวท่าน้ำปากเกร็ด แล้วก็นครหลวงโปรโมชั่นร่วมกับช่องเจ็ดสีนะครับไปจนถึงเวลา 16:30 น.ครับ
วันนี้มาอยู่กันที่ท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานเลยนะครับ อากาศ ค่อนข้างจะระอุพอสมควรก็ยังมีลมพัดมาครับมาดูก้องฟ้านะครับ ดาวรุ่งของนครหลวงโปรโมชั่นนี่ ชกมายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ สถิติสวยหรูมากครับชนะ 11 รวด ขณะที่ วันนี้มาเจอคู่ชกคนไทยด้วยกันครับอธิวัฒน์ชัยยงยิมนี่ก็ดีกรีก็เป็นรองแชมป์ราชดำเนินเลยทีเดียวครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการอนุชานะครับ จากวิกสังกะสีลุมพินี ซ้ายกับขวาครับ ก็น่าสนใจครับรายการนี้คุณธนชัย
ครับ
โดยเฉพาะผลงานในวันที่1 มิถุนา
วันที่1 มิถุนายนก็อย่าพลาดกันนะครับศรีสะเกษส.รุ่งวิสัยครับไปป้องกันแชมป์ไฟบังคับที่เม็กซิโกซิตี้ครับประเทศเม็กซิโกพบกับคาร์ลอส
ครับ
กุเอดัสนะครับรองแชมป์โลกอันดับ1ชาวเม็กซิกันเจ้าถิ่นเลย
ครับก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเจ้าแหลมนะครับ แล้วก็ติดตามทางช่องเจ็ดสีเนี่ยครับจะถ่ายทอดให้สดชมให้ชมนะคุณสัญชัย
9:30 นะครับเป็นต้นไป
9:30 วันตรงกับวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก่อนมวยไทยเจ็ดสีครับคุณชัยทัศน์ครับ
ก็ติดตามชมนะครับการป้องกันแชมป์ของศรีสะเกษ เดินทางไปเม็กซิโก วันนี้ช่องเจ็ดสี เสนอการถ่ายทอดสดในระบบใหม่นะครับ High Definition เป็นความคมชัดสูง ท่านจะสังเกตเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับว่าวันนี้ภาพจะคมชัดกว่า
ก็เห็นกันทุกเม็ดนะครับ
ระบบเดิมคืออนาล็อก
ก็ถ้าแตกถ้าปริถ้า มีบาดแผลเกิดขึ้นนี่คงจะเห็นชัดนะครับ แล้วดูครับ เม็ดเหงื่อสิวกี่เม็ดกี่เม็ดนี่เห็นทุกรูขุมขนเลยครับคุณตันชัย
ครับภาพเนี่ยโอ้โห HD ชัดแจ๋วนะครับ ใบหน้าเนี่ยโอ้โหดูแล้วนี่ที่ถ้ามีจังหวะต่อยเห็นชัดเจนเลยนะครับ จังหวะน้ำกระจายหรือว่า เกิดมีแผลแตกขึ้นมาหรือจังหวะภาพช้าที่รอชมกันนะครับสวยงามแน่นอน
กำลังจะหมดยกที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราได้ สะพานนนท์นะครับเป็นหลังคาอย่างดี
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดพลังที่มี จะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึง จะขอทำทุกอย่างคิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาขมิ้นชันชนิดแคปซูลของแหลมทองการแพทย์บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ที่เป็นภาพช้าในยกที่หนึ่งนะครับ ก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นอุ่นเครื่องกับอธิวัฒน์ชัยยงยิม ไทยพบไทยครับ ผู้ถ่ายทอดสดคู่แรกศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกนครปากเกร็ดขอบคุณบริษัทเครื่องดื่ม M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 ประกันชีวิต AAA บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโฟมล้างหน้าพรีมโนบุคานาโซนโอ้โห โดนหมัดซ้าย
ปล่อยให้ต่อยเส้นนางครับอธิวัฒน์หวดซ้ายคืนทีเดียวตูมครับโดนนับ8ครับโอ้โหเลือดกำเดาทะลักแล้วครับ
โอ้โหในภาพ HD นะครับ
ไม่ไหวเลยครับ
โอ้โห
ต้นยก2นี่เองครับ โอ้โหซ้ายของก้องฟ้า พักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาชมช็อตเด็ด หมัดนี้ครับ
ถ้าคุณมีจุดด่างดำคุณจะทำยังไง ต้อง Nivea Men White Serum ด้วย Whiteniness ช่วยลดเลือนจุดด่างดำเหนือวิตามินซี10 เท่า Nivea White Serum
It starts with you.
ซื้อ Nivea Men และธงครบสาย4ดวงและเสื้อบอลแท้ถึง31 กรกฎาคมนี้
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องบอยเด็กท้องโบนะครับ
ไก่จอ5 ดาวลูก
น้องบอยครับ
ท้องมันว่าง ไก่จ้อ5ดาว พิเศษไม้ละ 20 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้
จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนึกถึงยาแผนโบราณจากสมุนไพรจีนต้องจิวเจิ้งสอบถามข้อมูลโทร 026882324
ต้องไปชมช็อตเด็ดกันครับดูนะครับว่าก้องฟ้า ต่อยอธิวัฒน์แบบไหนครับ ต้นยกนะครับขวาก่อนครับ อธิวัฒน์ต่อยก่อน และดูจังหวะนี้นะครับลงเลยครับ ดูอีกครั้งอีกมุมนะครับนี่ครับซ้ายหมัดนี้ ถลาลงไปเลยนะครับ สะใจมากครับก้องฟ้า นี่เป็นหมัดเด็ดเลยนะครับโดนเต็มๆครับ เป็นนาทีแรกของยกที่สอง เด็ดขาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยซ้ายที่ เรียกว่าหมัดคมบวกหนักนะครับพักชมโฆษณาอีกครั้งครับ